ในตอนก่อนได้พูดมาถึงจริยาที่ปฏิบัติให้เราถึงความเป็นพระโสดาปติผลแต่ในตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นของพระโสดาขั้นสตขตุงมากกว่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราใช้การพิจรารณาอันดับแรกพิจรารณาถึงความตายเป็นอารมณ์ การคิดเ kind of ึ่งความตายีนบรรดาานพุทธบริษัทต้องถือว่าเป็นศูนย์สำคัญที่เราต้องคิดเป็นปกติแต่ลงไม่คิดเึ่งความตายแล้วคนมันก็เลวที่เลวเลวกันโดยมากมาได้คิดถึงความตายยังได้ทำความชั่วกันได้ทุกอย่างขาดมิจและอษฐะ อิทธิฤทธิได้กับความละอายความชั่วโอตัปปะความเกรงกลัวผลของความชั่วจะทําความเล่าร้อนให้เกิดที่เลวกันมาได้เราก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการนี้ไม่มีในจิตคนเราถ้าขาดอิทธิฤทธิโอตัปปะก็เป็นอันว่าไม่ใช่มนุษย์เพราะว่ามนุษย์แปลว่ามีใจสูง ยิ่งเป็นที่สุดเมันเนดยแล้วก็เลวมากเต็นทียังคำสอนแต่ละคราวัตอนเย,นอนอนอนย็นตอนเช้าตอนกลางคืนกลางวันตอนดึกก็ตามไม่กิดเตงกันอยู่เสมอว่าอันนี้ถึงความตายเป็นอาายล์จะได้ประกอบความดีนี่องค์สมเด็จพระเยสีเองก็ได้ทรงตรัสเจอพระสารีบุตรสานนน ว่านันทะดูก่อนอนนล์นเราเองนึกถึงความตายทุกลมหายใจเขาออกนี่คนดีอย่างพระพุทธเจ้าเป็นจอมอัจริยะหรือว่าเป็นจอมคราสมณะทั้งหมดพระองค์ก็จะกำหนดจิตจับความตายเป็นอารมณ์ไม่มีความประมาทในชีวิตเพราะอะไรเพราะคนทีานึกถึงความตายแล้วก็ต้องมีความรู้สึก ว่าถ้าเราจะอยู่ก็อยู่อย่างคนดีถ้าตายเป็นผีเราก็จะเป็นผีดีนี่ถ้าไม่นึกถึงความตายมันก็ขาดวทริยโลตัปัดถ้าอยู่อย่างคนก็เป็นคนเลวถ้าตายเป็นผีมันก็เป็นผีเลวคือเป็นผีในในรนกเป็นผีประเภทเปรตเป็นผีประเภทอสุรกายมีภาวะประเภทสติในฉัน นี่ผล้ายสำหรับคนที่ไม่นึกถึงความตายทั้ขาดฮิริโลตปะจะนั้งขอนทั้ไหลายเมื่อจะสร้างความดีก็จงทรงจิตไว้ในด้านฮิริโดตปะควบคุมกับความรู้สึกตัวว่าเราจะตายความจริงความตายมยมีสองอย่างตายประเภทขึ้นลมปราณนั่นอย่างหนึ่ง ตายประเภทที่มีลมปราณนั้นอย่างหนึ่งตัวอย่างเช่นนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยถูกนางมาคณิยาอิชาริทยาในที่สุดเชื้อจ้าง,งให้นาชายเชอาเข้าไปเผาก็ใส่คนนางหญิงห้าร้อยให้ตายพร้อมกันแต่หญิงเลือห้าร้อยนั้นมีความไม่ประมาทในชีวิต ถ้ารมจิตเป็นประโสูดาบันอยู่แล้วยิ่งได้แนะกำักันว่าพวกเราทั้งหลายจงอยากรดในพนามาคณิยาจงอยากรดในมาสินมาคาธิ่มาคณิยพรามผู้เขาเประสาตจงมีจิตคิดให้อภัยแก่คนั้งสองเรื่องรักร่วโรวมกำลังใจสร้างความดีให้สูงยิ่งขึ้นไป ในขณะไฟที่ใกล้จะมาชวนจะเผาตายก็ปรากฏบางคนได้เป็นพระสกิาทาคามีบางคนบรรลุถึงพระอนาคามีทั้งนี้ก็อะไรพระรู้ว่าความตายจะเข้ามาถึงในเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหมดทั้งห้าร้อยคนไม่มีความประมาทในชีวิตรวบรวมกำลังจิตปรงขันห้าบรรลุเวทนาสัญญาสังขารมีญ,ญ,ญาณนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสั้งขารนิงยานในที่สุดมันจะต้องตายแล้วตายดีตายชั่วมันก็ตายการตายแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรุมศา,าสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเพราะพระสงฆ์ไปรายงานให้ฟังเมื่อหญิงหา้าร้อยมีนางสาม,มาวดีเป็นประธานต้องถูกไปเขาตายองค์สมเด็จพระจอมใจก็ทรงทรา พาพิเ,เวษดูก่อนพี่สทุทั้งหลายหิงห0าร้อถึงว่าจะตายแล้วก็เหมือนกับคนที่ไม่ตายเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมีชีวิตอยู่เขาก็สร้างแต่ความดีเมื่อตายไปแล้วก็เป็นผีดีคือเป็นพระเดชเจ้าเป็นสูงเป็นพระสิกข,ขาคามีบ้างเป็นพระนาะนาะคนะามีบ้าง เป็นอันว่าท่านเป็นสกิทาคามีเรือบ,บายาคูไม่ต้องพูดกันถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวก็ไปนิพพานท่านที่เป็นนาคามีตายไปเป็นเทวดาแล้วก็นิพพานบนนั้นนี่องค์สมเด็จพระปกเกวันกล่าวว่าเขาพวนั้นยังไม่ตายคือว่าไม่ตายจากความดีมีความดีก้าวเป็นสูงกว่าเมื่อมีชีวิตปกติ สำหรับคันนางมังคันุมาคันธิยาถูกพระเจ้าเทนบรุงษศัตร์สั not, ส่งประหารชีวิตพร้อมในโคกระยาตในฐานะที่เป็นจอมอิจาริคิยาบุคุณอื่นอิชาริษิยาพันนาสามาวดีพร้อม้วยีห้าร้อยที่เป็นบริวารจนกระทั่งถึงความตาย ในที่สุดเจ้าเทนบรมการศัตรมบาทเท้าถือก็สั่งให้จับธนามาคันดิยากับบรนดาญาติทั้งหลายโดยเฉพาะยญาติทั้งหลายเหล่านั้นให้ขดทุมปังลงไปซึ่งตัวและให้ฟางมาสมให้เลยหัวสั่งเอาไฟจุดแล้วก็เอาช้างใช้ไถเหล็กช้างเตรียมไถเหล็กเดินไถพวกนั้นขายกลางตัว แล้วขาดตายด้วยการทรมานอย่างยิ่งสำหรับตูนนางมาคันธิยาจอมอิจฉาศิยาเป็นหนหน้าคนและด้านทำลายความดีของบุคคลอื่นพระเจ้าเทนบรมการศัตริย์ัำบาเท้าคือให้จับหกมือสองมือแขวนเท้าไ้ติดกับพื้นให้วผ้ามมวน,มวน,มวนยัดใส่ปาก แล้วเชื่อเนื้อเท่าชิ้นอไมทแทสมันทอดสุกแล้วบังคับใหนนางมาคริยากินจงกว่าจะตายการตายแบบนี้องค์สมเด็จพระจินศิษยีกล่าวว่ามางบารคิยาในสมัยที่ยังไม่ตายก็เหมือนกับบุคคลผู้ตายแล้วคือมีแต่ความชั่วไม่มีความดีตายจากความเป็นสุขมีแต่ความเลาร้อน ในการที่จะบำเป็นตนให้เป็นประสูาบันเราก็ต้องนึกถึงความตายเป็นปกติถ้าพวกเราเป็นประสาบันไม่ได้ก็รู้สึกว่าเป็นน่าเสียดายอยู่ในสถานที่เช่นนี้รับฟังธรรมะกันทุกวันวันละหลายเวลาแต่ยังจะคบับความชั่วคือขาดวิริดอาออตุตระกอเข้าม,มาเป็นประจำ ตามที่เคยปฏิบัติรมาในกายก่อนก็รู้สึกว่าจะเร็วเกินไปสำหรับการเกิดเป็นคนไม่สมควรก็เอาภาพของมนุษย์เข้ามาสวมกายเอาใจเข้ามาสิงของมภาพมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นปิสุสมเณรก็ยิ่งเ็วมากที่สุดเพราะว่าพิสุสมเณรจะต้องมีอธิศีและสิคขาอธิกิตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ดังนั้นจงพยายามรวบรวมกำลังใจให้ทรงไวจะเพราะความดีอยากปล่อยให้ความเร็วมันหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจอีกตัวความเร็วไม่ให้ผลแห่งความเป็นสุขแก่บุคคละพฤติปฏิบัติมีอย่างเดียวคือความทุกข์ความวร้อนเช่นเดียวกับนา,มา,นางมังคติยาจงอย่านึกว่าจะมีใครทนคราณีในฐานะที่เราเป็นคนเร็ว ปัญหาไม่ได้โลกนี้ทั้งโลกไม่มีใครก็ไม่ตาปลาหน่นคนเลวในการลงโทษเราก็จงอยากคิดว่าคนอื่นจะต้องมาลงโทษเราก่อนที่คนอื่นจะลงโทษกรรมที่เราทําความชั่วมันก็สร้างความเราาร้อนให้เกิดขึ้นแก่เราในเมื่อใครเขาพูดถึงความท่วข์คราเราก็สะดุ้งเพราะเราันเลว พระวิจารคุณตัว่าอาตัตนาโจทยยัตตานหนังโจงเตือนตนไว้เสมอด้อ,อจึงโจทย์ตนกล่าวโทษตนไว้เป็นปกติหาความชั่วของตัวอย่าไปหาความชั่วของบุคคลอื่นถ้าเราเร็วมากเท่าไรเราก็เพ่งเล็งความเร็วของบุคคลอื่นมากเท่านั้นถ้าเราดีมากเท่าไรเราก็ไม่มองเห็นความเลวของบุคคลอื่นเพราะยอมรับนับถือกฎของกรรม ที่เรายังเป็นแสหาความเร็วของคนอื่นเสียดสีเขาบ้างโก,กระเทีระเขาบ้างทำลายความสุขใจเขาบ้างนั่นแสดงว่าเรามันเร็วถึงที่สุดข,ของความเร็วคือความเร็วมันไม่ได้ขังอยู่เฉพาะในใจมันไหลทางกายไหลมาทางวาจาคือมันลนเร็วจนลนนี่ขอท่านทุกคนจงจำไว้และขอยามในตัวเสมอ อย่าไปมองดูความเร็วของคนอื่นมองดูความเร็วของตนไม่ต้องไปปรับปรุงกับคนอื่นเขาปรับปรุงเราเราให้มันดีที่สุดนี่จิตที่มันจะดีมันดีตรงไหนก็ดีที่ตรงว่านึกถึงความตายแล้วก็มีอีริโลตะปะาหอยความชั่วเกรงกลัวความชั่วความชั่วมันมีอะไรบ้างเราก็รู้กันอย่แล้วเราต้องเป็นผู้มีสีล ถ้าทำลายความสุขของ,ของคนอื่นจะชี้ว่าเราเป็นผู้มีศีลได้อย่างไรทำลายความดีของคนอื่นเราจะเป็นผู้มีศีลได้อย่างไงกิจของเราที่จะทำนอกจากอธิสีลใินิสิตาแล้วก็ต้องเป็นอธิกิจสิกขาอธิกิจนิสิตาจะทรงกิตให้อ,อยู่ในด้านของความดีเรียกว่าฌานสม,มาบัติ ชาตจะมาบัต่ประวตรนึกถึงความดีอยู่ตลอดเวลามีพรมวมมิหารสี่เป็นเครื่องประจาําใจถ้าเราอายความทั่วเกรงกลัวผลของความทัวมท่กวกว็ต้องใช้พรมวิหารสี่เข้าม,มานะคับประคองอรงารมณ์ของจิตเมือ่อเอาพรมวิหารสี่คือเมตตาในคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหมด กุณนามีความสงสารปรารถนาจะเชื่อคุณให้มีความสุขมุขตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาดในสัญญาของคนอื่นไม่เห็นคนอื่นได้ดีก็รออยู่ดีด้วยอุเบกขาวางเฉยเน้มื่อกดองกรรมเมื่อกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งม่เกิดขึ้นมันสุดที่ใสที่จะพึงระงับได้เราก็วางเฉยไม่ดิ้นรนจะไม่ซ้ำเติมแม้บุคคลอื่นได้รับความทุกข์ นี่ถ้าอาการทั้งสี่อย่างมีอยู่ในใจของเราความชั่วมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ที่เราต้องชั่วกันก็เพราะขาดวิริโยตบัตขาดนึกถึงความตายขาดพระมมีหัรสีถ้าขาดสิ่งทั้งสามประการน,นี้สิ่งของเรามันก็ไม่มีจะทรงเพศเป็นพระจะทรงเพศเป็นเนยจะทรงเพศเป็นอม,มาสุภุม,มาสังกา ก็ศักด์ที่ว่าเพียงเพียงมีเพศเท่านัน้นอย่างนี้พระธรรมบุทรเจ้าถือว่าเทนะแปลว่าหัว,ะว,ะโหวขมโมยคือเอาขมโมยของเพศสมัมณะมาใชา้แต่น้ำใจจริงๆน,นั่นเลวยิ่งกว่าสัตว์กระชัานก็สกตัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์อยู่แล้วมันจะรบกวนกันขเขาก็เป็นสัตว์ยีนาบายยาคู ถ้าคนเรามีน้ำใจลายสัตว์ไม่ยอมรับนับถือความดีสิ่งกันและกันมันก็เลวกว่าสัตว์นี่ต้องเป็นนามตนอย่างนี้การเป็นนามตนต้องเป็นนามให้หนักอย่าเป็นนามเบาอย่ามองในได้ของความดีแม่ถ้าติองเราทรงอยู่ในพรมวิหารศีลแล้วมีอะไรบ้างที่มันจะมีสุดมุทะลขึ้นนั่นก็คือศีลบริสุทธิ์ไม่ต้องระมัดระวงังศีล ความเป็นผู้มีเหตุมีผลมีความเคารพในองค์สมเด็จพระตุทสพภนก็มีความบริบู <c oughs> รณ์เพราะอะไรว่าคนที่ทรงศีลบริสุทธิ์แสดงว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพร,นรสสนะสงฆ์ตัวพระพุทธธรรมประสงค์ทรงแนะนําให้จิตอยู่ในขอบเขตนี้เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีเป็นต้นเราจึงได้มีศีลบริสุทธิ์ เราจรึงรู้จักความอายความชัว่วกลิ้งกลัวความชัว่วเราจรึงได้มีการประกอบความดีมด้วยจิตทรงทรงพรมวิหารสีคนที่มีจิตทรงพรมวิหารสีมีอิริโตตัตตะนึกถึงค,ความตายเป็นอารมณ์อยู่ที่ไหนก็ไม่เจอความเยียดเบีนก็ไม่เจอความเป็นสุขเราก็เป็นสุขคนอื่นก็เป็นสุขร่างกายไม่เสียปากไม่เสีย ทางนี้ก็ว่าใจไม่เสียแต่กายเสียป่าเสียก็แสดงว่าใจมันเสียเสียมากเลยถ้ามันลนมาถึงกายมาถึงวาจานี่เป็นอันว่าถ้าทรงคุณธรรมอย่างนี้ได้ความเป็นพระสดาวมันก็จปรากฏทีนี้สำหรับวันนี้ขอดูเวลาก่อนเพราะจะมีเวลาพูดไหมพอพูดต่อไป เราพูดกันมาด้านของพระโสดาบันม่อประกอบพระเด็องสีร่ระการคือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในพัะธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลบริบสุทธิน์นี่เป็นองค์ของพระโสดาบันแต่องค์ท่านหลายอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยมรณา,านุสติกรรมฐานในเบื้องต้นที่เราคิดว่าเราจะต้องตาย จงอย่าคิดไปสองวันสามวันตายจงคิดไว้เสมอว่าเราอาจจะต้องตายเดี่ยวนี้และตายก็ต้องจงตายดีตายอย่างพนางสาม,มาวาดีพร้อมอยึ่งห้าร้อย่าเป็นคนมีลมปราณะไว้ีนตายจากความดีอย่างเหล่าของนางมาคันทียาเ <c oughs> นี่สำหรับอนุสติที่เรียงปฏิบัติ ในความเป็นประสงนนาบันก้อหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระเจ้าเป็นอารมณ์สามธรรมานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของธรรมเป็นอารมณ์สี่สังขานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของสฆ์เป็นอารมณ์ ห้าศีลานุ้สติตวฐานเล็ถึงความดีของศีลนารันร์หกพรมิหารศีลเนนี้ไม่เรียกวานุ้สติใครคนในพรมิหารศีจะเป็นกรรมฐานของในปัญญารมและเก็ดอุปสมานุสติเล็กถึงปลนิพพานป็นอาณรทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนา ให้ใจใช้จิตควบคุมอยู่ตลอดวันตั้งเวลาลืมตาและหลับตามีนักปฏิบัติที่ดีเขาใช่แบบนี้ไม่ใช่ว่าเวลาหลับตาทำท่าเป็นคนจะดีแต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วความอัปรีมันก็เกิดจากจิตีิตช้ชาแระยากคนอื่นกลั่งแกล้งกุคคนอื่นคิดเป็นทุสยได้กคนอื่นเป็นต้น อย่างนี้มันใช่อะไรไม่ได้ตายแล้วเป็นบายภูเนี่ยว่าจะเป็นประสูดาบันเลยกลับมาเป็นคนมันยังเป็นไม่ได้เข้าใจจิตตามนี้อันนี้มาพูดกันมาแล้วในด้านประสูดาบันแล้วขอตอบปรีนิตเสี่งอารมณ์ของพระสกิธาคามีสําหรับพระสกิทาคามีและทำจิตให้ละเอียดลงไปกว่านั้น ือระงับโลภะ,ะความโลภจะระงับโทสะความโกรธระงับโลหะความหลงให้เบาบางยังไม่หมดคือความโลภยังมีอยู่แล้ว่าเศราลงไปความโกรธยังมีอยู่ยับยั้งได้ไวเร็วความหลงยังมีอยู่มันก็มีการเศร้าตัว เป็นอนุวัตแั้งความโลภความโกรธความหลงม,มันปางบางกว่าพระโสดาบันท่านยังเรียกว่าสกิทาคามีสําหรับสังโยคละองค์ก็มีความประพฤติเหมือนกันได้คิดละอีกว่าทัน,นี้พาเราจะระงับความโลภความโกรธความหลงได้ทีละตัวมันลำบากเราก็มายืนจุดศูย์กลาง จุดสูงกลางก็คือทรงทองพมิหันสีเพ่งขึ้นัดมีความมั่นคงในพมิหันสีมากขึ้นมีฮิริล,ลโอตปะมากขึ้นนึกถึงความตายเึ็นชัดมีอารมณ์ทรงตัวมากขึ้นนีน่ในเมื่อเรามีพมิหันสีมีฮิริโอตปะน,นึกถึงความตายใจปันเล็กโลก มันเลิกโลกตรงไหนเพราะมันจะตายรู้ทางการคำว่าโลกมันเรียกว่าการทาเกียรต่กายเกินพอดีถ้าหากว่าหาอาหารและหาทรัพย์สินมาได้ด้วยสัมมาชีวะไม่จัดว่าเป็นความโลกต้องเอาการเกินพอดีสําคัญขึ้นอยาเห็นได้เขาบางคนอื่นม่ไแม้จะไม่ทําใจมันก็อยาก อยากจะโกงเขาอยากจะทมเห็นเขาอยากอิจฉาหรือสยาเขาอยากทุกอย่างที่มันได้ของความเร็วอันนี้ตัวอยากตัวนี้เราตัดงดมันได้ึ้นได้ด้วยอำนาจสมมติฐานสี่และยิี่หลตะปะและมรณาลุสติกรรมฐานอารมณ์สามักายเราวกปุมขึ้นว่าจะอยากได้ของเขาทำไม ได้มาแล้วมันก็ตายไม่ได้มันก็ตายมีเท่านี้ก็พอกินหากินแบบนี้มีเท่าเท่ไรพอใช้พอกินอย่าหากินให้มันรวยไปกว่านี้ก็หากิ้มีความสัวจริงใจไม่ผิดโทษก็ยังเป็นสกิทาคารีอารมณ์อีกอันหนึ่งของพระสกิทาคารีที่มีความหมายสําคัญก็คืออภัยทานให้อภัยแด่ผู้ผิดแต่เราเองก็พยายามไม่ทําความผิดเกิดเสมอ ทรงอารมณ์ปกติในมรณานุสติตรมาถานเคร่งครัดเคารพในคนพรัตนรัยเคร่งครัดมีฮิริโลตป,ปะเคร่งครัดมีสิงเคร่งครัดมีพรมิหั่นสีแข็งกร้าวในจิตไม่ยอมให้จิตตกอยู่อำนาจของความเร็วนึกถึงการให้ทานการบริจาคอยู่ตลอดเวลา ตั้งหน้ารารถตนาจะสรเคงารอบคนอื่นให้มีความสุขมีอุปสมานุสติการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีจัดจิตใจรักพนิพพานอย่างยิ่ง mm hmm. เพียงเท่านี้จิตใจของบรรดาโดพุทธบริษัทไายหญิงที่สุดสเทณ僧นเ้าทรงอารมณ์ได้อย่างนี้จริงๆท่านก็เป็นสกิทาคามีซึ่งมันเป็นของไม่ยา,ยากที่ยากเพราะเราอยากเร็ว ถ้าคนอยากดีประสนดากาสิาทาคาวีไม่มีอะไรจะยากอนนกละํรหรับเวลาการที่จะพูดก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปะบรรดาสมั้งลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันเริ่มหลดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาแต่ความจริงไม่มีความสำเ็็นัก ใล้คนตามวาจาที่กล่าวมันั่นดีกว่าจึงกว่าจะได้ยินทียานบอกบทเวลา